เริ่มโอ้ยเพื่อนอะไรของเธอเนี่ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย ไม่หนีมันจิ้มตูดแล้ว
เออไม่อันนี้ไม่ใช่ตูด
โอ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเพื่อนเพื่อน
ฉันโดน เบาๆหน่อย
อีป้า
แต่ถ่ายโอเคเลยนะ
โอ้ยมันจะไล่มาลงลาวะโอ้ไม่นะเรากลายเป็นไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เพื่อนอย่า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 เพื่อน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 อย่าเพื่อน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 อย่า
พูดแล้วอยากร้องเพลงนี้เลยอย่ามาเล่นกับเพื่อนเหมือนที่หมาโบ้ร้อง
ถั่วแดงยักษ์
มันก้อนอึเลย
ถั่วแดงยักษ์
มันก้อนอึเลย
แป๊บนึงนะเราจำไม่ได้แล้วมัน แป๊บนึงนะ
เนี่ยเวลาที่มันจำกัดให้ แจแปะแปะแปะแจแหล่ดีด้า โอ้ยหัวสมิงไม่มีแล้วเนี่ย มาเปิดหัวตรงนี้ก่อน แจแก้โอ้ยเฮ้ยเพื่อน
โอ้ยเพื่อนเอาไฟมาเผา อ่ะอ่ะอ่ะ
สมิงขยับมาหน่อยมันเห็นแค่ตรงนี้ โอเคได้แล้วตรงนี้นี่แหละ เฮ้ยสมิงจะตายแล้ว นี่ด่วนนี้ด่วนนี้เดี๋ยวนี้ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มันจะตกหลุมมันจะตกหลุมโอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
ตกหลุมตกหลุมแรกตกหลุมสองน่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆนี่มันไก่ย่างหรือไก่ตกหลุมเนี่ย
ไก่ไก่ไก่
ไก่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  ฉันเปิด Roblox ก่อนไก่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 เฮ้ยสรุปเราบอกว่าไก่หรือไก่เนี่ย แม่ทำกินข้าวเลยป่ะ
จะกินหิวยัง
เพื่อนพ่อจะให้
เหม็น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  เหม็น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 
สรุปเราคือรถหรือตัวอะไรเนี่ย
ดูดิดูแหวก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 
เฮ้ยเรามีจังหวะหนึ่ง เรามีรอจังหวะนี้นะแกวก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 
เอาออกยังไงปิด
กดตรงเนี้ย อ่ะก่อนที่จะไปเราขอพูดอันนี้ซะหน่อยแกวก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